นักศึกษาคณะวิศวกรรมศาสตร์ สาขาวิศวกรรมโยธาและสิ่งแวดล้อม หลักสูตรวิศวกรรมโยธา 4 ปี ภาคการเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2564 มหาวิทยาลัยราชมงคลล้านนาเชียงใหม่ค่ะ การทดสอบที่ 7 นะคะ การทดสอบหาค่าการยุบตัวของคอนกรีต Standard Test Method for Slump of Concrete ค่ะ Slump Test นะคะ เป็นวิธีหนึ่งที่ใช้ทดสอบหาค่าความข้นเหลวของคอนกรีต ค่าการยุบตัวของคอนกรีตที่วัดได้สำหรับคอนกรีตที่มีอัตราส่วนผสมเดียวกัน จะมีค่ามากหรือน้อยขึ้นอยู่กับปริมาณน้ำที่ใช้ผสมกับคอนกรีตนะคะ ค่าการยุบตัวของคอนกรีตยิ่งน้อยกำลังของคอนกรีตก็จะยิ่งสูงขึ้นค่ะสำหรับคอนกรีตที่มีก้อนหินหรือกรวดขนาดโตกว่า 2 นิ้วอยู่มาก การวัดหาค่าการยุบตัวโดยวิธีนี้นะคะ จะไม่ได้ผลถูก เพราะว่าจะเทียบกันไม่ได้ค่ะ วัตถุประสงค์นะคะ เพื่อทดสอบหาค่าความยุบตัวของคอนกรีตค่ะ มาตรฐานที่ใช้ในการทดสอบ 1. มาตรฐานงานช่าง มยท ท103 1-2534 วิธีการทดสอบหาค่าความยุบตัวคอนกรีต กรมโยธาธิการกระทรวงมหาดไทยค่ะ และ 2. มาตรฐาน American Society of Testing Material ASTM C143 Standards Practice for Slump of Hydraulic Cement Concrete ค่ะ วัสดุและอุปกรณ์นะคะ 1. ชุดทดสอบความข้นเหลวทรงกรวย Slump Cone 2. แท่งเหล็กกลมสำหรับกระทุ้งขนาด 16 มิลลิเมตร ปลายด้านกระทุ้งทรงมนค่ะ 3. ถาดโลหะ และ 4. ตลับเมตรค่ะ การเตรียมคอนกรีตนะคะ การเตรียมวัสดุที่ใช้ผสมคอนกรีต ผ่านการคำนวณอัตราส่วนนำมาผสมกันเป็นคอนกรีตค่ะ ขั้นตอนการทดสอบนะคะ 1. เตรียมตัวอย่างคอนกรีตซึ่งแบ่งมาจากคอนกรีตผสมเสร็จ ตัวอย่างคอนกรีตควรเก็บภายในระยะเวลาประมาณ 5 นาทีค่ะ หลังจากผสมเสร็จแล้ว ขั้นตอนที่ 2 นะคะ เราก็จะใช้ผ้าชุบน้ำหมาดมาเช็ดภายใน slump cone แล้วก็ถาดเหล็กค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะเอา slump cone ที่มีขนาดหน้าตัดใหญ่กว่ามาวางไว้บนถาดเหล็กค่ะ เพื่อที่จะทำการทดสอบนะคะ และเราก็ใช้เท้ายึดกับโคนให้มั่นคงค่ะ ขั้นตอนที่ 3 นะคะ เราจะนำคอนกรีตที่เตรียมไว้นะคะ เทลงไปใน slump cone โดยที่เราจะแบ่ง 1/3 ของปริมาตรค่ะ แล้วก็ตำชั้นละ 25 ครั้งค่ะ โดยใช้เหล็กกระทุ้งค่ะ ขั้นตอนที่ 4 นะคะ เราก็จะใช้เหล็กกระทุ้งค่ะ ปาดหน้าคอนกรีตให้มันเสมอกับ slump cone ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะยก slump cone ขึ้นในแนวดิ่งออกจากคอนกรีตอย่างระมัดระวังค่ะ
ขั้นตอนที่ 6 นะคะ วัดค่าความยุบตัวของคอนกรีต โดยวัดค่าความแตกต่างระหว่างความสูงของกรวยเหล็กและความสูงของคอนกรีตที่ยุบตัวลงไปนะคะ ตารางข้อมูล ตารางที่ 1 การออกแบบส่วนผสมโดยปริมาตรและน้ำหนัก อัตราส่วนผสมดังแสดงในตาราง ตารางที่ 2 การออกแบบส่วนผสมแบบ ACI มีค่าอัตราส่วนผสมดังแสดงในตาราง สรุปผลการทดสอบจากการทดสอบหาค่าการยุบตัวของคอนกรีต Standard Test Method for Slump of Concrete มีการเผื่อส่วนผสมเพิ่มอีก 20% กำหนดค่ายุบตัวที่ 15 เซนติเมตร กำลังอัดที่ 350 ksc และอัตราส่วนน้ำต่อคอนกรีต 0.7 พบว่าเมื่อทำการทดสอบโดยปริมาตรและ ACI มีการวัดค่าการยุบตัวแบบ European Standard เฉลี่ยที่ 15 เซนติเมตร และ 14.75 เซนติเมตร ตามลำดับ เมื่อวัดค่าการยุบตัวแบบ American Standard ได้ค่าเฉลี่ยที่ 15.75 เซนติเมตร และ 15.5 เซนติเมตร ตามลำดับ จากค่าการยุบตัวที่ได้สามารถนำมาใช้จริงได้ เนื่องจากความคลาดเคลื่อนสามารถยอมรับได้ที่ 15 บวกลบ 2.5 เซนติเมตรค่ะ